สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนสวัสดีครับสวัสดีครับเบิ่งค่าสำรวจเบิ่ง ความเสียหายครับ ผลงานของลมเนาะครับเนาะอันนี้คือ โกดังของพันทวีครับอยู่บ้าน ตันเลียนเนาะครับเนาะ ลมบดพี่น้องเอ้ยยังโชคดีเป็นยามกลางคืนครับ แต่เป็นยามกลางเว้นเสร็จ เรียบร้อยแล้วครับ พอดีเป็นยามกลางคืน แต่ยังเว้นเบิ่งเอาหั่นน่ะมันไปป๊าดมันมาแห้งขนาดใดพี่น้อง นี่ปกตินี่มันสิอยู่หม่องนี้เลยนี่ ตั้งอยู่นี่ไปคักไปแน่ <laughs> มันมาจากโมงเหรอจ้ะ
จับเลยครับ
บ่รู้จักคือกันว่าติ ประมาณค่ำๆเลยเนาะพร้อมๆกันเนาะ
ประมาณประมาณสี่ทุ่มครับ
มื้อก่อนนี่เด้เนาะ
ครับ
เมื่อคืนวานนี่เนาะ มื้อมื้อคืนนี่บ่มีลมมื้อคืนนี่ตกอยู่หั่นบ่มีลม
ก่อน
อ่าคืนวานนี่
ครับ
โอ้ย
นี่มื้อที่สามครับ
เออแม่นอยู่แม่นอยู่ โอ้ย มาปล่อยเดียวเนาะ ส่วนมึงดูเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย ความเสียหายนี่ถ้ามีคนอยู่นี่เบิ่งเอาพี่น้องนี่นี่ ไผสิคิดว่ามันสิเป็นจังซี่ เบิ่งดูครับเบิ่งดูดูดูพุ่น ความเสียหาย มาปล่อยเดียวเลยยางแห้งเลยโอ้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 ย โอ้ย มันไม่ธรรมดา ปล่อยอีแม่เอ้ย โอ้ย จักเป็นหยังเป็นหยังโอ้โทษอนุญาตเด้อกระจุงกระจาย ครับ ขออนุญาตขออนุญาตบาดคำ อืม โอ้ยขออนุญาตบาดคำเด้อบ่เป็นหยังดอกเฮา เป็นเจ้าหน้าที่อยู่นี่ ใครอยากให้มันเกิดขึ้นเนาะ โอ้ย ของเขิงเก็บแน่แหละตัว โอเคเก็บไปไว้โกดังไหมพุ่นละวะ ให้แน่ได้สั่งสำรองไว้เนาะ เอาเอา โอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ละความอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อพี่น้องเอ้ย เบิ่งรถพายางไปเบิ่งทั้งคนอีก เสียหายครับ โกดังพันทวีนะครับ อยู่บ้านตันเลียนเด้อพี่น้องเด้อบ้านตันเลียนตำบลช้างมิ่งอำเภอพันนานิคมจังหวัดสกลนครครับ ได้เกิดลมพายุวาตภัย ว่ามันโทษนะโดพี่น้องเอ้ย โอ้ย พุ้นน่ะ มึงเอาเด้อ ยาวสั้นก็ไคแน่พุ้น เป็นร้อยเมตรพุ้นนะพี่น้องเอ้ย บ่ธรรมดาเด้ กับสนามฟุตบอลมันไปเบิดอาดลาด เหลือแต่โครงเป็นบางอย่าง พุ้นนะ หม่องไว้เหล็กก็ได้ แสดงว่ามันมาสุดขีดเลยพี่น้องเอ้ย มาสุดขีดเลย อ่ะ อ่ะ เจ้าของเจ้าหน้าที่คนงานเพิ่นกำลังสิเก็บสะสมไป เอาพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ ความเสียหายพุ้นนะ เสียหายคักเสียหายแน่พี่น้องเอ้ย แต่ก็ยังอยู่ มันเป็นชิ้นเหล็กพี่น้อง เสียหายแต่โครงมันนั่นล่ะ ของที่เพิ่นขายก็ยังอยู่ดอก แต่หั้นโครงมันนั่นติ ถ้าเกิดมีคนอยู่ใกล้สึกเป็นยามเว็น โอ้ย พี่น้องเอ้ย ปาดเบิ่งสภาพแล้วจักสิเป็นจั่งใดนะครับ เอา อันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าให้พบให้พ้อให้แคล้วคลาดเด้อ ปลอดภัยสุผู้สุคนนะครับเด้อ พี่น้องเอ้ย ครับ ขอให้ปลอดภัยทุกคน เอา อย่าให้พบให้พ้อแบบนี้ครับ ให้เบิดส่ำนี้เด้อ เที่ยวสุดท้าย อย่ามาอีกเด้อ ลมนี่เด้อ ครับ อ้าว ครับ ครับผม ครับ ขอขอบคุณนะครับ ที่ชมคลิปจนจบ ขอขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ภาพเบิ่งความเสียหายพี่น้องเอ้ย ลมพายุปานทอร์นาโด อเมริกาพี่น้องเอ้ย ครับ ขอบคุณครับ ที่ชมคลิปจบครับ ขอบคุณครับ